ครับตอนนี้ก็ชาวลานนาอโศกนะครับ ซึ่งก็เป็นชาวอโศกนะครับ ก็ได้ช่วยกันนะครับแพ็คของเพื่อจะเอาไปช่วยนะครับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เชียงรายนะครับ ที่ผมพูดนี่ผมอยู่ที่อุบลนะครับที่อุบลราชธานีก็ ตรงวัดเรานะครับราชธานีอโศกหรือบวรราชธานีอโศกเรานะครับก็น้ำท่วมเป็นประจำซึ่งก็ไม่รู้ตอนนี้เมื่อไหร่ก็จะท่วมตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่น้ำใจหรือความดีคุณธรรมนะครับธรรมะเนี่ยมันอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถึงเราจะถูกน้ำท่วมนะครับเราก็เคยยกทีมกันไปช่วยทางกรุงเทพเหมือนกันนะครับ เรานะถูกน้ำท่วมชนิดว่ายันหลังคานะครับแต่เราก็ยกทีมกันไปช่วยกรุงเทพที่น้ำท่วมประมาณแค่เข่าได้นะครับมันอยู่ที่จิตใจในการที่จะปรับตัวนะครับในการเตรียมพร้อมรับน้ำท่วมนะครับ ปรับตัวปรับใจนะครับปรับใจนี่สำคัญนะครับ ก็ชาวเชียงรายเองก็มีสสพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลอะไรพวกเนี้ย ก็ไม่รู้สิทธิเสรีเพราะพรรคนี้เขาเชิดชูความเป็นความมี สิทธิเสรีนะครับ ก็รู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยจะออกหรือไม่ได้ออก <laughs> หรือยังไงไม่รู้นะครับในการที่จะไปช่วย ลงพื้นที่ในการช่วยเหลือชาวเชียงรายนะครับ ก็นี่แหละครับสิทธิเสรีเขาอาจจะคิดว่านี่คือสิทธิเป็นเสรีของเขาว่าเขาจะลงหรือไม่ลง ก็ต้องเคารพสิทธิของเขานะครับ เคารพเสรีของเขานะครับ จะลงหรือไม่ลงยังไงผมก็ไม่ทราบแน่ชัดแหละแต่ข่าวมันออกมาไม่ค่อยดีเลย ก็พูดไปตามภาษาความคิดของผมนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นการคาดเดานะครับ การหาเสียงนะครับก็คือการใช้เสียงเท่านั้นแหละครับ ก็อยากจะพูดในเชิงที่ว่าถ้าเขาคิดว่าเป็นเรื่องของสิทธิอะไรพวกนี้นะถ้าเขาคิดจริงๆนะ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ คือสิทธิมัน มีส่วนที่เป็นขีดจำกัดอยู่นะครับ เป็นสส สิทธิอะไรมันก็ ไม่มีแล้วนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนคุณมีหน้าที่ต้องช่วยเหลือประชาชนเท่านั้นนะครับ ก็นี่แหละครับ สิ่งที่จะพูด ก็พูดไปถึงการเมือง ของประเทศไทยเรานะครับว่าการหาเสียงทุกวันเนี้ยนะหรือรัฐบาลทุกวันเนี้ย นะประเทศไทยไม่มีอะไรมากหรอกครับ ใครจะได้เป็นใหญ่ใครจะได้มา เขาเรียกอะไรล่ะ มาเป็นรัฐบาลมันก็อยู่ที่ว่าใครโกหกเก่งกว่ากัน จริงๆนะครับก็ดูสิครับที่เคยผ่านๆมานะครับ ผู้ที่ได้มีคะแนนเสียงมากกว่าเขาเพื่อนแล้วก็จะได้จัดตั้งรัฐบาลอันดับ1อันดับ2อันดับ3อะไรทั้งหลายเนี่ย มันก็มาจากอยู่ที่ว่าใครโกหกเก่งกว่าใคร ใครที่โกหกมากกว่าเขานะครับ ลดแลกแจกแถมมีนโยบายมากมายมากกว่าเขานะครับ ก็จะได้รับเลือกเป็นที่หนึ่งนะครับ ใครที่น้อยลงมาหน่อยโกหกน้อยลงมาหน่อยก็ได้เป็นที่สองที่สามอะไรพวกนั้นมันจริงๆนะครับ หรือแม้แต่สมัยก่อนนะครับ ที่เลือกตั้งผู้ว่ากทมผมก็เคยไปช่วยคุณรสนาหาเสียงนะครับ แต่คุณรสนานะนโยบายคุณรสนาเอาเฉพาะไอ้ที่ทำได้นะครับซึ่งก็เยอะพอสมควรนะครับแต่สู้คนที่ <laughs> เป็นผู้ว่าปัจจุบันไม่ได้นะครับ เพราะว่าผู้ว่านะครับผู้ว่าคนปัจจุบันนะครับมีนโยบายที่ เยอะกว่านะครับ มีนโยบายนะให้มากกว่านะครับ ทำนู่นทำนี่มากกว่าแต่ทั้งหมดมันเป็นการโกหกมันทำไม่ได้ไงครับ มันก็แสดงให้เห็นชัดๆว่าใครเนี่ยโกหกมากกว่านะครับก็จะได้เห็นไหมครับแล้วทุกวันนี้เป็นไงครับทุกวันนี้ผู้ว่ากทมทำอะไรบ้างล่ะครับ นโยบายมากมายโอ้โหเป็นห่างว่าวเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ห่างว่าวจุฬานะครับ <laughs> ว่าวปักเป้านะครับยาวๆพูด กว้างๆออกไปประมาณนี้ก็เพื่อที่จะพูดให้เห็นความสำคัญของการ ที่จะพิจารณาในการเลือกตั้งหรือผู้นำที่จะเข้ามานะครับ บริหารบ้านเมืองเนี่ยขอให้ประชาชนคนไทยคิดให้ดีเดี๋ยวมันอยู่ที่เรานะครับ ย้ำอีกทีนะครับการหาเสียงก็คือการใช้เสียงเท่านั้นแหละครับ คือมันใช้แค่เสียงใช้คำพูดเท่านั้นนะครับ มันยังไม่มีอะไรรับประกันว่าจะทำได้จริงหรือเปล่า มันอยู่ที่เราต้องพิจารณานะครับว่า มันทำได้จริงทำได้ไม่จริงอย่างสมัยก่อนก้าวไกลเนี่ยเพื่อธงเพื่อไทยที่ออกมาผมก็บอกว่านโยบายเขาว่าทำไม่ได้จริง นะผมมีคลิปอยู่ แม้แต่นโยบายของพรรคเพื่อไทยเงินดิจิตอลนะผมก็ว่ามันทำไม่ได้จริงแล้วจริงๆไหมล่ะตอนนี้มันทำยากทำเย็นนะครับ คือเขาหาเสียงก็พูดไปแต่ว่าตอนจะทำแล้วเขาค่อยมาคิดอีกทีตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องกฎหมายมีอะไรหลายอย่างที่เป็นปัญหาเขาก็แก้ไม่จบไงครับ เพราะการพูดหาเสียงแต่ก่อนนะไม่ได้มีหลักการว่าทำได้จริงไงครับพูดไปก่อนนะครับพูดไปก่อนขอให้ได้คะแนนเสียงก่อนนะครับแล้วค่อยมาแก้ปัญหาทีหลังผลมันก็คือว่ายังไม่รู้จะออกหัวออกก้อยอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะทำแบบนู้นเดี๋ยวจะทำแบบนี้นะครับ <laughs> แม้จะทักษิณเองก็ยังพูดไปทางนู้นพูดไปทางนี้ผู้ที่เป็น อยู่ในพรรคก็พูดไปนู่นอย่างนี้เลยยังไม่รู้จะออกหัวออกก้อยนี่นะครับ จึงขอเน้นว่า คนไทยเรานะครับคิดให้ดีเวลาจะเลือกตั้งใครในอนาคตที่มาเป็นผู้ปกครองบ้านเมืองแล้วปัญหามันก็จะน้อย ก็นี่แหละครับพูดเรื่องการเมืองไปแล้วที่สำคัญตอนนี้ก็ต้องให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือนะครับชาวเชียงรายนะครับให้พ้นจาก สภาวะที่มันยากลำบากนะครับสภาวะทุกข์ที่เกี่ยวกับการประสบอุบัติภัยอุทกภัยพวกนี้นะครับ เราก็พยายามช่วยต่อไปอโศกเราก็ช่วยตลอดนะครับยังไม่รู้อนาคตจะเพิ่มที่จะช่วยอะไรต่อไปนะครับเท่านี้นะครับขอให้สู้ๆนะครับชาวเชียงรายเจริญธรรมครับ